เอโย PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ
PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ
ค่ะวันนี้มาร่วมงาน Shopee เป็นยังไงบ้าง
จริงๆก็รู้สึกดีใจครับผมแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยเพราะว่าอันนี้ก็เหมือนเป็นอีกหลายๆครั้งแล้วนะครับที่เราได้มีโอกาสได้มานั่งชมแฟชั่นโชว์ครับผมซึ่งก็รู้สึกว่า
ใช่
รอบนี้ก็เรียกได้ว่าจัดเต็มเนาะก็จะเป็นแบรนด์ของแบบ
แบรนด์ Richie
Richie หน่อย Richie Rich
Rich
อืม
ก็จะเป็นแนวแบบว่า Y2K นิดหน่อยอะไรนะครับใช่
ใช่ครับผม
ดูว่าเขินๆนะเพราะเราก็แบบเป็นผู้ชายเป็นแบบกลุ่มผู้ชายมานั่งดูอะไรเงี้ยแต่ก็สนุกดีครับผมสนุก
อ่าใช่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 
มานั่งดูแบรนด์ของสาวๆ
สนุกมากสนุกมาก
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับ
เอออ่ะงั้นถามเข้าเรื่องเลยดีกว่า10 ล้านแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ว้าวอ่ะปรบมือกันเลยปรบมือกันเลย
อ๋อ ปรบมือกันนะครับ
ประมือครับประมือ
จริงๆก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะครับก็อยากขอขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับที่มีส่วนร่วมทำให้เพลงคนไม่คุย Silent Mode ของพวกเราเนี่ยไปถึง10ล้านแล้วนะครับพวกเราก็ไม่คิดว่ามันจะถึง10ล้านเร็วขนาดนี้นะครับ
อย่า ใจหายนะสิเร็วน่าจะหายเลยฮะ
ใช่ใช่จริงๆแล้วก็ ตั้งสถานีต่อไปแล้วกันเนาะเอากี่ล้านดีสถานีต่อไป
20
20เลยเหรอ
ร้อยครับร้อยร้อยผมขอร้อย
เอา 100เลยนะครับ
ร้อยเลยร้อยเลยเหรอ ทีละ step ไหมหนู
แต่ว่าเราไม่กดดันแฟนๆ USER นะครับก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ
อ่าค่อยๆไปค่อยๆไป
แต่ว่าก่อนหน้าที่จะ10 ล้านก็มีแบบเวอร์ชัน dance มาให้แฟนๆได้ชม
อ่า
อ๋อเป็น dance performance ใช่ไหมครับ
ใช่เป็นยังไงบ้าง
ยังไงบ้างจ๊ะ
ก็หนาวมากครับผม dance performance ของคิม <laughs> เพราะว่าต้องจะหนาวยังไงต้องรอไปลองชมกันได้นะครับผมใช่
เรียกได้ว่าออกมาแบบเวอร์ชันนั้นแฟนๆก็ให้การตอบรับดีเหมือนกัน ทุกคนรู้สึกไงว่าเพลงนี้แบบคือเหมือนแบบว่าเราได้รับการตอบรับจากแฟนๆมากขึ้นจากเดิมแบบหลายเท่าตัวเลย
อืม
อ่ะยังไงบ้างออเรีย
ครับก็อยากจะขอขอบคุณครับผมแล้วก็ พวกเราก็ทำเต็มที่ครับในแต่ละสิ่งที่เราได้เขาเรียกว่าอะไรอะให้ทุกคนได้มาชมครับผมก็จะตั้งใจแล้วก็ทำผลงานต่อต่อไปให้ดีครับผม
พูดถึงอีเวนท์ที่กำลังจะถึงพรุ่งนี้หน่อย fansign ครั้งแรก
โอ้อ่ะน้องกรณ์เลยดีกว่า
ครับผม
มากรณ์พูดเลยฮะ
พวกเราก็ตื่นเต้นมากๆที่จะได้เจอทุกๆคนเนาะเพราะว่าเป็น fansign ครั้งแรกของพวกเรา PROXIE เหมือนกัน แล้วก็ โอ้มากันเยอะเหมือนกันครับ ก็อยากจะให้ทุกคนแบบเตรียมคำพูดเตรียมอะไรที่อยากจะบอกเรามาไว้ แล้วก็ไว้เจอกันครับ
ในงาน spoil หน่อยได้ไหมพวกคุณจะมีโชว์อะไรให้แฟนๆหรือเปล่า
จริงๆเราก็อยากจะพูดนะครับแต่ว่าก็พูดไม่ได้ครับเพราะว่าถ้าพูดเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่พิเศษสำหรับคนที่ได้มางานนะครับผมก็
อุ้ย ใช่แล้ว
เรียกได้ว่าก็ มีอะไรพิเศษพิเศษรอแฟนๆที่มางานแน่นอน
พวกเราได้เจอกันก็พิเศษพอแล้วครับผม
นี
อ่า
เอ่เรียกว่าได้เจอกันได้ใกล้ชิดกันก็ถือว่าพิเศษแล้ว
ครับผม
ใช่ครับ
อ่ะนอกจากมี fansign แล้วคุณยังจะมีกดบัตรหนังด้วยใช่ไหม
อ่าใช่ครับใช่หนัง
อ๋อใช่ใช่แล้วครับผมก็คือเราจะมีหนังรอบพิเศษครับผมใช่ให้กด
วันที่ 16 นี้
อุ้ย
ใช่แล้วครับผมก็จริงๆก็ถ้าใครว่างพร้อมคืนนี้ก็อย่าลืมกดกันนะครับผมซึ่งบัตรบอกเลยว่าคือไม่ได้มีแต่บัตรตั๋วชมภาพยนตร์นะครับรอบนี้ก็จะมีปิกด้วย
อาจจะมี
ใช่มีปีกกีตาร์ที่พวกเราออกแบบเองครับผม
ปิกกีตาร์ด้วย แล้วก็จะมีโปสเตอร์พวกเราด้วยครับผมสองอัน
ใช่
โหอันนี้เรียกว่ากดดันเลยนะ แค่700ที่นั่งเองอะ
โอ้ย
แฟนๆคุณมีตั้งเยอะอะทำไม
เอาจริงๆป่ะครับตัวผมเห็นของแถมเนี่ยผมอยากจะกดเองเหมือนกันนะครับ
<laughs> ผมอยากกดเหมือนกันครับ
เพราะว่าผมแบบอยากได้ pick เหมือนกันนะครับเพราะว่าเรามีแจก pick ซึ่งพวกเราทั้ง6คนก็มีส่วนร่วมในการดีไซน์เองนะครับผม
ใช่ครับ
เรียกได้ว่าจะแต่ละคนจะได้ไม่เหมือนกันอะไรอย่างนี้เปล่าเป็นแบบ random อย่างนี้เปล่า
รู้สึกว่าน่าจะได้ทั้งเซต
ใน700 บาทได้ทั้งหมดเลย
เลย
ได้
ไม่
นะครับผม
ทั้งเซตเลยครับผม
หมายถึงว่า random แต่ละแบบที่ทุกคนออกแบบหรือเปล่าหรือว่า
ได้ทุกแบบของทุกคน
ทุกคนออกแบบรวมกัน
อ๋อคือทุกคนออกแบบ pick คนละอันเลยครับผม
คนละอันเลยครับผมส่วน
ก็คือ 1 คนต่อ
เรียกได้ว่า
ตัวเลย
1อัน
แฟนๆก็จะต้อง random อีกใช่ไหม
อ๋ออันนี้คือ
เหมือนแฟนๆจะได้ครบ
จะได้ครบ
ได้ครบทั้งเซต
ทุกแบบ
พวกเราหกคนเลยครับ
เลยครับ
ใช่แต่ว่าตัว
ได้ครบเลย
ใช่ใช่ครับ
โปสเตอร์ใช่ไหมตัวโปสเตอร์จะสุ่มเอา
ใช่ครับ
ใช่โปสเตอร์จะเป็นส่วน
โหอันนี้เรียกว่ากดดันเลยนะ
ก็ต้องรีบกดกันนิดนึงนะครับแฟนๆนะฮะ
อาถามหน่อยถ้าสมมติแบบบัตรหมดภายในไม่กี่นาทีอย่างเงี้ยพวกคุณจะมีอะไรหรือเปล่า
ถ้าเรื่อง challenge นี่ต้องถามน้องคนนี้ของผมเลยฮะ
ได้ครับ
อองลีใช่ไหม challenge ต้องมาที่อองลี
ฮะเอาอีกแล้ว
ไม่คุณมี challenge เลยหรือเปล่า
challenge เหรอครับเอาพักไว้ก่อนดีกว่าช่วงนี้
พักไว้ก่อนดีกว่าเพราะว่า
เดี๋ยวรอ มีแน่นอนครับแต่ยังไม่ใช่เร็วๆนี้ครับจะขอพักหลังก่อนช่วงนี้ทำ work เยอะไปแล้ว
ทัวร์เยอะปวดหลังหลังวันนี้ไม่ค่อยดีครับช่วงนี้
หลังออลีไม่ค่อยดี
เห็นคราวที่แล้วคอนพูดไว้ว่าแบบพูดถึงซิงสามคุณจะแบบเตรียมตัวไปถึงไหนแล้ว
ก่อนคุยกับใครครับเนี่ย
เออก่อนบอกใคร
ฮะ
คอนบอกพี่คราวที่แล้วว่าซิงเกิลสาม
ผมนะครับ
ยังไงนะฮะ
ผมโดนแล้ว
โดนแล้วคุณไปหลุด spoil ตอนไหนเนี่ย
ไม่ก็ ไม่หลุด spoil แต่ว่าก็อยากจะฝากทุกๆคนติดตาม
Spoiler Man
Official ครับผมเพราะว่าผลงานพวกเราคอนเทนต์พวกเราเนี่ยแน่นๆแล้วก็ออกมาเรื่อยๆให้ติดตามกันไม่ขาดสายเพราะว่าพวกเราก็ต้องขอบคุณทุกๆคนที่คอยสนับสนุน PROXIE ตลอดครับแล้วก็หวังว่าจะสนับสนุนแล้วก็ติดตามผลงานเราไปเรื่อยๆครับ
ครับ
แต่ว่าช่วงเนี้ยพวกคุณออกงานกันทุกวันเลย เหนื่อยไหมคะได้พักผ่อนกันบ้างหรือเปล่า
อ่ะคุณเป็นไงเหนื่อยไหม
ช่วงนี้ก็ถ้าถามว่าเหนื่อยไหมก็จะบอกว่าเหนื่อยที่แบบร่างกายมากกว่าแต่ว่าที่ใจอ่ะมันสู้มากไม่ว่าจะออกงานแต่ละครั้งก็แบบว่ามาพร้อมเสมอว่าเห็นแฟนๆก็แบบว่าตื่นเต้นแบบว่าเพราะว่าทุกครั้งที่ได้เจอแฟนแฟนแฟนๆก็คงตื่นเต้นไม่แพ้พวกเราเหมือนกันทุกครั้งที่เจอแบบว่าเออเป็นเหมือนแบบแลกเปลี่ยนความสุขของกันและกัน
อ่า ใช่ เป็นเหมือนแบบ charge energy ให้กันและกันเลยครับ
ใช่ชาร์จพลังจากกันและกันครับผมก็แบบว่า happy ครับผมเหนื่อยแค่ร่างกาย
เรียกว่าตอนนี้ออกงานทุกครั้งแฟนๆก็คือจะมารอเจอพวกคุณพวกคุณรู้สึกแบบตื่นเต้นไหมทุกครั้งที่เจอเขา
จริงๆแล้ว ตื่นเต้นทุกครั้งที่เจอแฟนๆนะครับพวกเราก็จะแบบตอนอยู่บนรถตู้หรืออะไรเราก็ตื่นเต้นตลอดแล้วก็จะแบบพยายาม คุยกันตลอดว่าเราจะแบบวางตัวยังไงให้ดีแล้วก็ พูดคุยกับแฟนๆพบปะกับทุกคนให้เท่าเทียมกันที่สุด
นี่คุณรู้เปล่าว่าแฟนๆมารอคุณตั้งแต่แบบช่วงเช้าเลย
ช่วงเช้าเลยเหรอครับ
โห
ตอนยังอยู่มหาลัยอยู่เลย ก็ขอบคุณมากๆครับแล้วก็อย่าหักโหมกันครับก็อย่างที่พี่การชอบพูดตลอดว่าให้ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยแล้วก็มีโอกาสหน้าเราก็มาเจอกันได้อีกเรื่อยๆใช่
ถูกต้องครับ
อ่ะสุดท้ายแล้วให้วิกเตอร์ฝากซีกดบัตร
เฮ้ย
เหมือนพี่รู้เลยว่าเราจะกำลังจะโยนมาให้น้องเลยนะฮะ
พี่รู้แล้วนะครับว่า
ให้วิกเตอร์ฝากซีกด บัตรแล้ว
นะครับผมก็โซเชียลมีเดียนะครับ เอ้ย โทษนะครับขอฝากเพลงก่อนนะครับ
มันเป็นล็อกมันเป็นล็อก
ไปลองครับโอเคครับครับเราก็มีซิงเกิลล่าสุดของเราแล้วนะครับ เพลงชื่อว่าคนไม่คุย Silent Mode yes sir ไปดูกันได้ทาง YouTube นะครับ เพียงพิมพ์คำว่า PROXIE ก็ขึ้นแล้วนะครับ ส่วนโซเชียลมีเดียนะครับ เราก็มี Instagram Twitter Facebook TikTok และ YouTube นะครับ เพียงพิมพ์คำว่า proxie.official นะครับ แล้วก็เราก็มีโซเชียลมีเดียส่วนตัวด้วยนะครับฝากติดตามใน Instagram แล้วก็ TikTok ครับ เพียงพิมพ์ชื่อเรา .proxie ครับ
แล้วก็อย่าลืมฝากกิจกรรมตั๋วหนังด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็หนังจริงๆจะเข้าวันที่ 20 ตุลาคมนี้นะครับ ก็เข้าทั้ง SF แล้วก็ Major เลยนะครับ แฟนๆ คนไหนถ้ากดตั๋วไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ดูรอบปกติได้นะครับ แล้วเดี๋ยวมีโอกาสพวกเราคงจะได้เจอกันตามงานต่างๆ มากขึ้นนะครับ เพราะว่าพอเชื่อว่าพอหนังปล่อยแล้วเนี่ยเราอาจจะแบบมีคงได้อาจจะมีเดินสายโปรโมทสื่อบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คงจะได้เจอกัน ไม่เดินสายโปรโมทไง
หลายๆคนอาจจะแบบอยู่ต่างจังหวัดหรือว่า
เอ้ยยังไงครับยังไงฮะยังไง
สะดวกมาเจอเราก็ เดี๋ยวเราจะ
ไปดูในโรงภาพยนตร์
ไปดูในโรงภาพยนตร์ได้เพราะว่าภาพยนตร์เข้าโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศนะ
เนี่ยคือที่พี่เขาคิดแล้วนะว่าเรามีพิราบมาตอนเนี้ย
พี่รุธ
เอาพิรุธเหรอเอาโทษโทษ
ขอหนึ่งประโยคในการอ้อนให้แฟนๆกดบัตรวันที่8หน่อยเร็ว
อ๋อ
ที่ไปดูวันที่16นี้หนึ่งประโยคอ้อนมาค่ะ
เอาทีละคนเหรอฮะ
ค่ะ
งั้นเราเริ่มจากคนนี้ดีกว่า
สายอ้อนเอ้ยเนี่ยสายอ้อนเลยเองสายอ้อนเลย
กดบัตรมาดูน้องตะวันด้วยนะครับตัวละผมชื่อตะวันครับผมในหนังครับผมมีปิ๊กสวยๆ6อันน่ารักมากเลย เสร็จแล้วครับผม
บะมาดู
เกิดมาดู
อย่าลืมกดบัตรมาดูพวกเราด้วยนะครับ
เราแล้วเหรอ
การเขาเรียกกันไปแล้วนะ
โตมาโตมา
แฟนๆที่น่ารักทุกคนของผมนะครับ อย่าลืมกดบัตรมาดูพวกเราเยอะนะครับ
พ่อหนุ่มไมโครเวฟ
อย่าลืมซื้อบัตรมาดูพวกเราด้วย
มาเวดาม่า
ซื้อหน่อยครับผม
อย่าลืมกดบัตร มาดูพวกเราด้วยนะครับ
มันเงึกมันเงึกององ อ่ะหมายถึงว่ามันหมายความว่าเราคิดถึงแฟนๆแล้วก็เชื่อว่าแฟนๆคิดถึงเรา แล้วก็ เจอกันในภาพยนตร์ครับผม
โอเคครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ